ไปครับ เราจะพาเดินสำรวจ ชั้นที่1ผ่านไปแล้ว ทางเดิน ที่สวนรุกขชาติวังก้านเหลืองลพบุรีนะครับนี่คือทางเดิน ที่ผมจะพาไปสำรวจ ลำน้ำนะครับ นี่เลย อาจจะมีฝนตกมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วอาจก็เลยเฉอะแฉะ ไปได้ป่ะพี่
ไปได้
เพราะเขาใช้วิธีล่องน้ำไปไงถ้าเขาเดินไปแล้วมันเละครับ ผมว่าจะเสี่ยงไหมหรือว่าไม่เสี่ยง
เดินไปนะตรงนู้นเข้าไปข้างตรงนี้ น้ำ
ลองปะ ลองดูครับ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆนักท่องเที่ยวจะไม่เห็นภาพ สุดๆ ทั้งมุดทั้งข้ามนะครับ พี่ไปแล้วถือกล้องไว้ ผมว่าขากลับนี่ล่องน้ำลงมาดีกว่ามั้ง
เนี่ยมีน้ำไหลออกมา
ไปต่อครับ นี่แค่เป็นช่วงแรกๆครับเดินมาได้แค่50 เมตร ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าชั้น2ได้ไหม นี่ครับ
นี่มี จะลงไงอ่ะ ลงไปอีก
เดินเข้าไปอีกครับ สวยนะครับเขียวอยู่ครับ คือนักท่องเที่ยวจะเข้ามาไม่ลึกเท่านี้นะฮะที่เขาเล่นจุดเล่นน้ำกัน แต่ก็มีบ้างสำหรับคนที่ชอบ อันนี้เดินมาจากทางไหนนะครับ
กันเด้อ
ข้าวค่ะ
เดินมาจากทางไหนฮะทางนี้เหรอ อ๋อมาทางเดียวกัน
เขาหนักเอง
อ๋อ อ๋อครับ
นี่มันไปได้อีกนะ
ปกติมันน่าจะไปได้น่าจะต้นไม้เออ
ก็
อืม
เราไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้มันจะไปได้หรือไม่ได้
แต่ทางนั้นยังไม่ขึ้นไปเหมือนกัน
ลองไปดูดูเผื่อ
ครับลองดูครับ
ครับ
ผ่านช่วงลำบากมาแล้วก็ทางนี้ก็ค่อยๆเดินเป็นเนินไม่ชันมากพอเดินได้ครับ มีเส้นทางนักท่องเที่ยวเดินอยู่ หลังจากเราเดินมาได้ 2-3 นาทีนะครับ
ไม่แล้วมันลงน้ำแล้วมันจะลงไปได้หรือเปล่าเขาแค่ตรงนั้นหรือเปล่า
ขวามือก็ยังเป็นน้ำอยู่นะครับ เส้นทางเลาะริมน้ำไปเรื่อยๆ
ไม่มีทางลงลงไปดูมะ ลงไปดูใกล้ๆน้ำหน่อย
เหมือนมันขึ้นยากเลย
ไม่ยากนะ
แต่มันไม่มีแอ่งลงไม่อาจจะยังไม่สวย ไปข้างในดีกว่า
ไม่มีน้ำตกเหรอ
ไปข้างในก่อน เดินตามพี่เข้าไปดีกว่า พี่เคยมายังครับ ครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่เดี๋ยวมันจะลงน้ำไม่ได้เราต้องเดินกลับตรงนี้นะ
ลงน้ำเลยไหลเลยดีกว่ามั้ง
ไม่ก็มันเป็นน้ำตกเราต้องดูก่อนดูน้ำตกมันจะสูงหรือเปล่า
ถ้าสูงเราก็เดินขึ้นฝั่งอะ แฉะนิดหน่อย พอเดินไปได้ ก็ เป็นป่าไผ่ต้นไม้ทึบ ไม่ถึงกับรกมากครับ
เห็นว่าเนี่ยมันก็เป็นน้ำที่มันไหลลงมาเหมือนผสมกัน ลงไปดู
อ่ะลองไปดูหน่อย หลังจากเราเดินมา5 นาทีนะครับก็มีทางเลี้ยวขวาให้ลงน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ เราก็เลี้ยวขวาลงมา นิดนึง
เนี่ยที่กางเต็นท์นี่ที่ ใจสุดยอด
คือลาเขาสวยไม่เป็นลา ต้องวางว่าสวยคืนมืดโอ้พี่สุดยอดมาก ลงได้เหรอ เอ้ยตรงนู้นไป ไปไหน
ที่นี่เขาอาจจะไม่เรียกเป็นน้ำตกเป็นชั้นๆนะครับแต่ก็จะมี แอ่งมีอะไรให้พอลงเล่นได้ มีตรงนี้ก็น่าจะแคมป์ได้นะครับสำหรับ สายป่ามาคนเดียวสองคนกับแฟนต้องการความเงียบสงบติดริมน้ำตรงนี้ก็ได้อยู่นะครับ เดินจากจุดน้ำตกตรงนั้น ที่ท่องเที่ยวชั้นหนึ่งจากจุด จะพูดว่าจากจุด ที่เขาเล่นน้ำตกกันนะครับเดินมาตรงเนี้ย5 นาที ไม่ไกล แต่ทางมาลำบากนิดหน่อย ไปครับไปต่อ ยังลึกไม่พอ ถ้าตอนเดินกลับนี่ถ้าคิดว่า ไม่อยากเดินกลับผมจะลองล่องน้ำกลับนะครับ ไปตรงที่จุดกลางเต็นท์ของผม ลองดูน่าจะสุดประมาณสุดตรงนี้นะครับมี
มันไปได้อีกแต่ว่า
แต่คิดว่าไปได้อีก
มันก็ไปนู่นน่ะ
เพราะว่ามีทาง เดินไปได้อีก แต่ผม จะขอสุดตรงเท่านี้แล้วผมก็จะลงน้ำล่องไป
แค่นั้นแหละ
ดีไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับ ว่าจะล่องน้ำไปหรือจะเดินกลับ แป๊บนึงพี่เบียร์
มันมีทางลงทาง
เนี่ยครับ เดินเข้ามา7 นาที ก็น่าจะเป็นลำน้ำที่ไหลลงไป สู่ตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ชั่งใจอยู่ว่า จะล่องไปดีไหม โอเคเดี๋ยวผมเท่านี้ก่อน ปรึกษาเพื่อนร่วมทริปก่อนครับ ครับเพื่อนๆหลังจากเราเดินมาจากจุดนักท่องเที่ยวที่เล่นน้ำกันนะครับเดินเข้ามาสัก7 นาที เราก็คิดว่าเราไม่เดินต่อ แล้วเราก็ไม่เดินกลับด้วย <laughs> แต่เราจะล่องน้ำตรงนี้กลับไปตรงจุดกลางเต็นท์ที่ เรากาง รอดูกันครับว่าเราจะล่องไปถึงไหม เดิน7 นาทีกลับจะกี่นาที แป๊บนึงครับแล้วเจอกัน ไป
ลึกหรือเปล่าวะ
มีอะไรนะ
ลึกหรือเปล่า
เฮ้ยลึกเราว่ายน้ำเป็น <laughs> ระวังแว่นเรา เป็นไงยืนได้ไหม
ไม่ตรงนี้มีหินตรงนี้ต้องระวัง
ยังหินเหรอ อ่ะถ่ายผมหน่อย แค่หมุนกล้องไม้เฉย ขอแช่น้ำก่อนนะครับ สดชื่นครับ ไม่ลึกไม่ลึก เดี๋ยวผมล่องมาก่อน ไหลไปปล่อยตัวไหลมาเลยครับเพื่อนๆปล่อยตัวไหลไปเรื่อยๆ โอ้ยธรรมชาติครับสุดๆไปเลย
เฮ้ยกุญแจ
ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ครับไปเรื่อยๆไปต่อ ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดพี่ ลองต่อไปครับพี่ๆนักท่องเที่ยว อันนี้น่าจะเป็นจุดแรกที่ตอนที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นที่เขาเรียกว่าชั้น2นะฮะ ครับ ลองมาได้สัก3 นาที เดี๋ยวลองต่อไป ลุยขี้โคลนขี้ดินมานะครับ จอด ล้างเท้าซะหน่อยล้างรองเท้า เป็นไงครับ ลุยขี้เลนมา
เละ
เละแล้วครับ
เละเลย
โฆษณาต้องเข้าแล้วครับ รองเท้าดีเทคลอน จมโคลน ลุยน้ำ ลุยฝน ลุยดิน ลุยหินน้ำตก นี่ครับ จากดีแคทลอน เคชัว เราจอดพักก่อนนะครับ เดี๋ยวเราล่องกันต่อ สำรวจก่อนนะครับ ว่าเราจะล่องไปทางซ้ายหรือทางขวาดี อันนี้ทางซ้ายนะครับ อันนี้ทางขวาก็จะติดกิ่งไม้ ทางซ้ายก็มีครับ เดี๋ยวสำรวจก่อนไปทางไหนดี เมื่อกี้เราลุยกันมาสมบุกสมบันมากครับ ลองกลับนะครับ ลองกลับ ลองกลับ ชอบไหม
เย็นเย็น
ไม่ลึกครับน้ำก็ตรงนี้นะครับตรงจุดนักท่องเที่ยวก็จะมีหินกับ พื้นปูน พื้นทรายพื้นโคลน ครับ น่าจะถึงอยู่ ครับ ลองกลับใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับ ใกล้ถึงเต็นท์เราแล้ววันนี้มิดคอครับมิดคอขย่งครับ ขย่งครับ ขย่ง ขย่งไป ฮู้ ฮู้ เดิน7 นาทีตอนไป ล่องกลับนี่ใช้เวลามากครับ
เด้งเด้งปวดเลย มันล้มเมื่อกี้ไง
อ้าวไม่ถึงแล้วนี่
ถึงแล้ว
โอเคโอเคเกาะไม่ได้เกาะไม่ได้
เดี๋ยวเราให้ไปดู เราล่องมาถึงที่กลางเต็นท์ของเราแล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือจุดกลางเต็นท์ของเรานะครับ ที่เราเดินป่ามาแล้วเราล่องน้ำกลับ ครับ ก็สนุกดี จมโคลนจมดิน พี่เบียร์ฝากโทรศัพท์ไปด้วย โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สดชื่นสดชื่นสดชื่น โอเคครับ แล้วก็แพนไปทางนู้นก็ได้